การข่าวชัดประเด็นจริงนะครับ ในส่วนของนี้วันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นการแถลงข่าวครั้งแรก ในการเปิดตัวเลยไหมฮะหรือว่าวันนี้
วันนี้นะครับนับว่าเป็นมติใหม่นะของพรรคการเมืองนะฮะที่ว่า มีนักแสดงมี นักมวยแล้วก็นักธุรกิจนักร้องก็หลากหลายอาชีพนะที่ให้ความสนใจที่จะมาสมัครเป็นพรรคการเมืองที่จะ ปกติเนี่ยพวกนี้เขารับใช้ประชาชนในด้านอื่นๆอยู่แล้วแต่เขาจะมารับใช้ประชาชนในเรื่อง สิทธิของพลเมืองนะฮะในการเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องเขาผมต้องขอขอบคุณนะฮะที่ พวก ดาราพวกเหล่านี้มี มีความตั้งใจที่จะมาอยู่พรรคของเรานะครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติ
คือการที่จะรวมตัวไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดง นักมวยเนี่ย เอาจริงอ่ะ อยู่ดีเขาเป็นนักร้องนักแสดงนักมวยอยู่แล้วเขาก็ทำงานเพื่อความบันเทิงของพี่น้องประชาชน แล้ว ท่านหัวหน้าพรรคเองเนี่ยมีนโยบายโดนใจอะไรครับ ดึงใจให้นักร้อง นักมวย นักแสดง บางคนก็บอกเป็นถึงกับแชมป์โลกก็มี ดึง นักร้องนักแสดงเนี่ย อย่างเช่น นักร้องลูกทุ่งเองก็ดังระดับโอ้โหแบบติดชาร์ต top chart เป็นแล้วดึงดึงได้ยังไงมีนโยบายอะไรที่ดึงเขามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังสังคมเนี่ยฮะแล้วก็เพื่อไปเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนครับนโยบายเด็ดๆของพรรคนี้มีอะไร
ต้อง ขอบคุณนะฝ่ายประสานของเรานะที่เอานโยบายของเราเนี่ย
อืม
ไปเผยแพร่ไปชักนำไปดึงให้เห็นประโยชน์นะฮะอย่างเช่นไอการศึกษา
ครับ
ระดับปริญญาตรีนะฮะในเรื่องเครดิตบูโรเป็นหนี้เป็นสินน่ะซึ่งทุกคนต้องยอมรับนะสภาพนี้ฮะไปที่ใบก็ฟังแต่ว่า เขาจะเป็นปากเป็นเสียงให้เราได้ต่อเมื่อเขาได้เป็นผู้แทนราษฎรได้มีส่วนเข้าไปร่วมบริหารประเทศเท่านั้นนะฮะ
อืม
ก็เลยได้ชักนำและให้เห็นความสำคัญของนโยบายของพรรคพลังสังคม
อืม
ครับ
แล้วในส่วนของพรรคพลังสังคมวางแผนว่ายังไงฮะจะส่งสสลงทั่วประเทศตามเขตครบทุกเขตไหมฮะหรือว่าไงตอนนี้
คือตอนนี้เรา ลองลอง ลองเชิญนักร้องนักแสดงพวกนี้มาก่อนนะ
ครับ
ถ้าว่ามัน บรรลุผลนะฮะในศรัทธาใน ใน
ถ้าพี่น้องประชาชนศรัทธา
ในในในนโยบายของพรรคเราเนี่ยเราก็จะขยาย
ครับ ก็คงจะมีการแตกยอดไป
ไปเรื่อยๆ
อือหือ
นับว่าเป็นครั้งแรกฮะที่พรรคพลังพลังสังคมเนี่ย ได้มีความสนใจจากประชาชน
อืม
มากมายเหล่านี้นะฮะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าท่านนะฮะที่มาสมัครงวดนี้นะฮะแต่ต่อไปสมัยหน้าน่าจะมีมากกว่านี้นะฮะถ้าว่าประชาชน เห็นวันนี้นะเป็นนับเป็นโอกาสที่ดีของพรรคครับ
ใครนักร้องใครบ้างนะฮะที่เอ่ยชื่อผมผมลืมมาคือคือมี
มี
น้องจักรจันทร์
จักรจันทร์วันวิวันวิสา
วันวิสา อ่า
แล้วก็นักมวยก็ที่จำได้ก็คือผึ้งหลวงฮะจำได้แต่นิกเนมซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็
ครับ อืม
โอเคสวยน่ารักแล้วก็
ครับ
ยินดีที่ได้มาอยู่พรรคเรานักร้องหลายคนนะที่ผมจำจำได้บทฝ่ายประสานเขา
ครับ
พามาเพิ่งรู้จักวันนี้
อืมอืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่
เยี่ยม
พลังพรรคพลังสังคมนี่เปิดมานานมากน้อยแค่ไหนครับ
อัน จดทะเบียนเมื่อปีหก หกหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็มาสมัครรับเลือกตั้ง
โอ้ ครับ ก็รู้สึกเลือกตั้งรอบที่แล้วก็ได้ลงเหมือนกัน
รอบที่แล้วปีปีหกสองซึ่ง
ครับ
ก็ได้คะแนนมาพอสมควร
ครับ
แต่ภายหลังคะแนนมันหายหมด
มันกระโดด
กระโดด
ทุกพรรคครับ
พรรคกระโดด
กระเด้งหมดครับ
แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะก็ช่วยผู้บริหารได้ได้ได้พิจารณาด้วยคะแนนมันหายไปยังไงนะครับ
อ่า คะแนน คะแนนมันหาย เออ คะแนนมันหาย
ก็เหลือแค่หมื่นกว่าคะแนนจาก
ครับ
จากสามแสนกว่านะก็เป็นทุกพรรค
ใช่ครับ ตอนหัวค่ำ ตอนหัวค่ำนี้ทะลุบางพรรคทะลุหลายล้าน
ฮะ มาปริศได้ได้คนหนึ่งแล้วเช้ามาหายหมดเลย
แต่แต่ตอน แต่ตอนเช้า แต่ตอนเช้าจาก
ครับ
จากบางพรรคนะ
ครับ ครับ
หัวค่ำเนี่ยฮะ คะแนนนำโด่เลยเป็นที่หนึ่ง
ครับ
สามหมื่นคะแนน แต่ตอนเช้าเหลือสองร้อย
เหลือสองร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากฝากบอกไปถึงทางคณะกรรมการกกต
อืม อืม
ให้ช่วยพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะ
ครับ อืม เราคิดว่ารอบนี้เองเนี่ยฮะ จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไหม
มัน ไม่ไม่แน่เราผมคาดการณ์ไม่ได้ฮะแต่ว่าพรรคเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนช่วยจับตาดูด้วยฮะด้วยการ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ให้อาสาสมัครหรือพวกนักศึกษาเข้าไปดูแลทุกหน่วยด้วยไม่งั้นกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเก่าขึ้นมาอีก
ครับ อืม
ซึ่งมันไม่เป็นที่ประสงค์ของพรรคการเมืองทุกพรรคนะฮะเพราะคะแนนมันหายนะครับแล้วก็บัตรเกิน
อืม
ก็ยังมีการตรวจนับเลยก็ฝาก บอกผู้บริหารด้วย บัตรเกินมากมายฮะ
อืม
เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยผมว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ดูไม่ดี
ครับ เห็นข่าวก่อนหน้านี้เอง บัตรคนคนหนึ่งเองมีบัตรประชาชนสามสี่ใบ
นั่นนะฮะคือสาเหตุฮะ
อืม
เพราะมันเกิดเพิ่งเกิดขึ้นมาในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนี้ด้วย
อืม
ผมว่าต้องฝาก รัฐบาลช่วยดูแลตรงตรงนี้ด้วยครับ
นโยบายท่านก็โดนใจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ
โหนดไปเดียว
โฉนด
ไปเดียวการศึกษา
ที่ตอนโอ้โหหายากมากตอนนี้ เอาจริงๆนะ โฉนดมีการ เวลาจะไปออกโฉนดตอนนี้ปัญหาของพี่น้องอย่างเช่น พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
กาฬสินธุ์นี่เองเนี่ยก็มีพื้นที่ไปขอรางวงรางวัดเสร็จแล้วก็บอกออกไม่ได้
คือคือหลักการของพรรคพลังสังคมเนี่ยเราจะเอาพื้นที่ซึ่งมีปัญหามีการจับกุมมา
ครับ อืม
โน่นนานฮะบุกรุกที่เยอะแยะเนี่ยผมว่าเอา
อืม
ให้เช่าหรือให้สัมปทานเอาภาษีเข้ารัฐดีกว่า
อืม ครับ
สำหรับพื้นที่ที่อยู่ในป่าอนุรักษ์ก็เดี๋ยววางหลักเกณฑ์กันนะฮะ การ ในพื้นที่ที่มัน เป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นป่าถาวรซึ่งไม่ใช้แล้วนะพื้นที่เตรียมการป่าเตรียมการเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ควรที่จะเอามาพิจารณาด้วยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่อนุรักษ์
อืม อืม
ก็ควรที่จะเอามา แก้กฎหมาย
อืม
ออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชน มีกินมีอยู่แล้วก็มีโฉนดครอบครัวละหนึ่งใบเป็นอย่างน้อย
ครับ
ซึ่งเขาจะมีความมั่นคงในชีวิตเมื่อเมื่อแต่ละครอบครัวมีความมั่นคงในชีวิตแล้วประเทศก็จะมีความมั่นคงและมั่งคั่งด้วย
อืมเพราะว่าเขาสามารถที่จะนำทรัพย์สินที่อยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษเขาได้แหละตอนนี้จะไปออกโฉนดก็บอกว่าติดที่อะไรนะมติครม
ฮะ ครับครับ
บ้างติดที่
ครับ หลักเกณฑ์บางอย่างเนี่ยควรจะผ่อนผันนะไม่ใช่ว่าไปซีเรียสเพราะว่าไอ้ป่าสงวนนี่ประกาศตั้งสองพันห้าร้อยเจ็ดอันนี้
อืม ป่าจำแนกอย่างเงี้ย
อ่ามันประกาศมานานแล้วสองพันแล้ว
ป่าจำแนกอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่จำแนกแล้วฮะมันเป็นป่าเสื่อมโทรมเขาอยู่มาเป็น
อืม
เป็นร้อยปีแล้วมันไม่มีป่าไม่มีสภาพป่าแล้วยังออกโฉนดไม่ได้ครับ
ผม ผมอยู่กับ ผมอยู่กับ
ยังบอกว่าเป็นป่าจำแนก <laughs> มีแต่บ้านคน
ผมอยู่กับป่าไม้มาตลอดนะผมรู้ดี
อ่า นโยบายนี้ถ้าผมว่าเป็นนโยบายที่มัดใจพี่น้องประชาชนมากเลยนะ
นะฮะ ทรัพย์สินทรัพย์สินเขาเรียกแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะฮะเพื่อไปจำนำจำนองเพื่อให้เกิดการจ้างงาน
ครับ อืม
ได้มีทุนเอาไปทำอย่างอื่นเกิดการจ้างงานก็จะมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองด้วย
อืม
ผมอยู่ป่าไม้ผมรู้ดีฮะ
ครับ
กฎหมายป่าไม้บางบางฉบับก็ล้าสมัยแล้ว
อืม
ควรที่มีการแก้ไขอย่างเนี้ยไอ้หมอกควันเนี่ย มันแก้ไขง่ายๆเลยไปแก้ที่ปลายเหตุอะ
อืม
นะฮะเหมือนกับไปไล่จับเอาน้ำมาลดแล้วก็เพื่อให้ไฟดับมันไม่ใช่อ่ะหนึ่งก่อนที่จะเกิดไฟป่า ควรต้อง สร้างแนวกันไฟก่อนอย่างน้อยห้าเมตร
อืม
การเขตป่าอนุรักษ์กับพื้นที่
ครับ
สองคุณต้องรู้ก่อนว่าไฟป่ามันเกิดจากอะไร
อืม
ชาวบ้านเผาทั้งนั้นไม่มีไฟ ไอชาวบ้านจะไปจุดไป ชาวบ้านไปจุดนั้นแน่นอนอยู่แล้วเพื่อประโยชน์ของเขาเพื่อให้เกิดหญ้าระบาด
ครับ อืม
ให้โคควายวัวควายเข้ามากินนะเพื่อเพื่อไล่สัตว์นะฮะ นั่นนะ ต้องแก้โดยการ เพิ่มโทษการประชาสัมพันธ์ไม่ใช่มาแก้ที่ปลายเหตุเสียเปลืองงบประมาณเปล่า
อืม ก็พูดง่ายว่าถึงทุกช่วงถึงช่วงเทศกาลทีไรนะ
นะ
งบประมาณหลั่งไหลมาครับกับการไฟป่า
ใช่ ก็มันเหมือนกับการเป็นการสร้าง
ทั้งทั้งไฟป่าทั้งปลูกป่าด้วยนะ
เป็นการสร้างงานด้วยบางทีก็จุดเอง
อ่าฮะ
นะเจ้าหน้าที่นี่แหละ
ครับท่านรู้ดีนะ
เพื่ออยากได้มีผลงานอยากมีงบประมาณก็เผาเองก็มี
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็ไปอ้างว่ามาจากต่างประเทศควันไฟจากอินโดจากมาเลมาเลเซียนี่ผมว่ามันเป็นส่วนน้อยป้องกันในบ้านของเราก่อนให้ดีก่อนดีกว่า
อืมอืม อืม ถ้าเกิดว่าท่านได้เป็นรัฐบาลหรือได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหานี้นะ
ผมว่าถ้าผมเป็น รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์
ครับ
ผมจะทำให้ดีกว่านี้ฮะ
อืม
ไม่ใช่วันๆไปดูแต่ปลาตายไม่ได้ทำอะไรฮะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังท่านพูดบนเวทีท่านบอกว่าท่านเป็นอดีตอะไรบ้างครับในเรื่องของที่ดินเนี่ย
อ๋อ ผมเป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้
โอ้
รองอธิบดีกรมทรัพยากรและชายฝั่ง
โอ้
แล้วก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญของศาลในทางแปรภาพถ่ายทางอากาศ
อืมเห็นบอกว่าแปลภาพถ่ายทางอากาศในประเทศไทยมีสี่ห้าคนเองนะ
ก็ไม่มากครับไม่มากแต่ว่าเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า
ผู้เชี่ยวชาญ
โฉนดอันไหนจะออกได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเราเนี่ยเราทำมาแล้วพรรคพลังสังคม
อ่า
เราเคยหาเสียงเราเคยเอาพื้นที่ที่ ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเดินสำรวจออกโฉนดโดยกรมที่ดิน
อืม
อย่างเช่นหลายๆที่ที่เชียงรายนะ
ครับ
เราก็ทำมาแล้วออกมาแล้ว
อืม อืม
เราก็ต้อง ยัดเยียดสิ่งเหล่านี้ ให้ราชการเขาเข้าไปตรวจสอบว่าตรงนี้ออกได้นะตรงนั้นออกไม่ได้ก็ว่าไปที่พื้นที่ที่สมควรจะออกได้ก็ยังไม่มีการไปดีแคร์ไปดูเลยว่าตรงไหนออกได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดึงพื้นที่เหล่านี้มาอย่างเช่นพวกป่าถาวรป่าเตรียมการนะฮะป่าเสื่อมโทรมนะเราควรเอามาดำเนินการซะ
อืม ที่ผมฟังอยู่หลายๆพรรคก็ฟังมาก็มีดีแต่พรรคนี้มีดีตรงที่ในส่วนของเรื่องการออกโฉนดที่ดินเนี่ยที่เป็นปัญหาหลักๆของพี่น้องประชาชนแล้วเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าการที่หลายๆคนอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่ที่ตัวเองตั้งแต่บรรพบุรุษแต่จะพอไปออกโฉนดแล้วก็บอกว่าติดมติพรบติดป่าจำแนกติดป่าสงวนบอกว่าจะแก้ไขปัญหายังไงก็บอกต้องรอวันแมปวันแมปนี่ก็รอมาหลายปีแล้วทุกรัฐบาลก็รอวันแมป ก็แก้ไขปัญหาไม่ได้มันบอกว่านโยบายของท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านได้มีโอกาสได้นั่งไปเป็นรัฐมนตรีหรือว่าอยู่เป็นรัฐบาลเองจะมีการผลักดันนโยบายที่จะออกโฉนดหนึ่งใบรวมไปถึงการแปลภาพถ่ายทางอากาศ
อือฮึ
ว่าคุณคนคุณเคยอยู่มาก่อนก่อนที่จะประกาศ คุณมีสิทธิ์ได้โฉนดเลยไม่ต้องมาเป็นป่าจำนงจำแนกอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องไหมหรือว่าไงฮะ
ครับครับคือนโยบาย ของผมเองนะฮะถ้าได้ไปเป็น รัฐมนตรีนะผมจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องสเกลที่ไปอ้างว่า โฉนดทับป่าสงวนป่าสงวนทับโฉนดผมจะไปทำนโยบายเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าสเกลมันแตกต่างกันระหว่างสเกลสเกลของ โฉนดที่ดินกับสเกลป่าสงวนสเกลของป่าสงวนเนี่ยมาตราส่วนมันมันมันใหญ่
อืม อืม
สามแสนสี่แสนห้าแสนแตกต่างจาก
ครับ
โฉนดซึ่งสเกลมันแค่ หนึ่งต่อ พันหนึ่งต่อ สองพันอะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่าทำกันไม่ถูก
อืม
จะทำให้สเกลและเกิดสเกลใหญ่เนี่ยมันมันปรับแล้วมาเท่ากันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบ ยู ที เอ็ม เข้ามาจัดการ
อืม
ถ้า ป่าสงวนพื้นที่ ยู ที เอ็ม อยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
เราปรับ ไอ้ป่าสงวนหรืออุทยานเนี่ยให้เป็นระบบ ยู ที เอ็ม ก่อนเพราะนั้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
มันจะเป็นสากลเท่ากันทั้งโลก
ครับ
เพราะเมื่อไอ้ตรงนี้จบสิ้นแล้วเราก็มาตรวจดูพื้นที่ไหนเป็นป่าห่วงห้ามพื้นที่ไหนเป็นป่าไม่ห่วงห้ามพื้นที่ไหนประชาชนเขาอยู่ได้เนี่ย
อืม
เราก็มาทำตรงนี้ให้จบอันดับที่สองนะอันดับที่สามเนี่ยใช้ภาพถ่ายอากาศมาตรวจสอบ
ครับ
เขาอยู่มาก่อนป่าเนี่ยประกาศป่าสงวนก่อนประกาศป่าอุทยานเนี่ยต้องให้เขา
อืม
ถ้าให้เขาไม่ได้มันอยู่ในเขตอนุรักษ์ต้องจัดที่ทำกินให้เขาถึงจะยุติธรรมเพราะเขาอยู่มาก่อนป่าประกาศป่า
อืม อืม
ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมาย
ครับ
ฮะก่อนประกาศป่ายังไม่มีกฎหมายบังคับใช้จะไปเอาผิดเขาเนี่ยมันไม่ไม่เป็นธรรมกับเขานะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะผมว่าพรรคพลังสังคมเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้ ออกโฉนด อย่างน้อย บ้านละ หนึ่งแห่ง นะฮะมันจะเป็นหลักประกัน ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นเป็นทุนต่อไปข้างหน้า
อืม การนโยบายนี้จะสำเร็จเองเนี่ยท่านอยากได้คะแนนเสียงและมีสสมาสนับสนุนท่านสักกี่เสียงครับ
ตอนเนี้ย ทั้งกำลังเงินค่าใช้จ่ายเนี่ยสสคนหนึ่งเนี่ยล้านเก้าเราคงมีไม่มากพอ
ครับ
นะฮะแต่ว่าณวันนี้แหละเราต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
คือเชิญระดับที่คิดว่าเขาไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยให้เขามาทราบซึมซับก่อนแล้วเดี๋ยวก็เขาจะพูดกันต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งวดนี้ได้สักล้านห้าเนี่ย ผมพอใจมากเลยฮะแต่ไม่รู้จะได้ถึงกระเป๋าขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะที่ว่าจะ เชื่อมั่นผมไหม
อืม
แต่ผลงานผมละผมว่าผมผมทำมาเยอะนะอย่าง ป่าที่อยู่ ที่ในทุนเอาไปอ่ะสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งของภูเก็ตเนี่ยผมก็ไปตรวจแล้วเนี่ยผมว่ามันมันก็เพิกถอนมาให้ประชาชนเขาเยอะนะฮะเชียงรายผมก็ไปเพิกถอนทั้งสามแสนไร่พวกนักการเมืองสมัยนั้นอ่ะเอามาออกโฉนดโดยไม่ชอบแล้วเอาเงินพวกนั้นอ่ะ
อืม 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 ครับ
มาหาเสียงมาเล่นการเมืองผมว่าไม่ถูก
อืม อืม
ที่ราบอ่ะควรจะออกโฉนดให้เขาแต่ปัจจุบันเนี่ยที่ราบเนี่ย ยังไม่มีโฉนดแต่ที่บนเขามันมีโฉนดได้อย่างไร
อืม มีโฉนดเขายายเที่ยงเงี้ย
ใช่เขาจะเรียกผมก็ไปทำ
แล้วเป็นไงฮะ
เขาจะ
แล้วที่ของบุรีรัมย์เป็นยังไงฮะรถไฟรถไฟอย่างเงี้ย
รถไฟก็ ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริง
อ่า
นะฮะถ้าเป็นที่ของการรถไฟ ก็ควรจะควรจะต้องดำเนินการ
อืม
นะฮะทำให้มันถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมที่ดิน ปล่อยปละละเลย
อืม
เจ้ากรรมการพระศาลฎีกามีคำพิพากษามาแล้ว นะฮะ
อืม
ต้องทำไปตามข้อเท็จจริง
อืม
นะฮะ
แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าท่านนี่มานั่งเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสส มีโอกาสหรือได้เป็นนายกนะฮะก็สามารถที่แก้ไขปัญหานี้แน่นอน
ครับ
แต่มันก็อยู่ที่ ทุนแหละครับท่าน ในส่วนของพรรคพลังสังคมเนี่ยเองมีทุนมากน้อยแค่ไหนที่จะ พาผู้สมัครลงเลือกตั้งให้ครบทุกเขตรวมไปถึงการรณรงค์หาเสียงแล้วก็นโยบายที่เกิดขึ้น
เราเรารับบริจาคอยู่นะฮะที่จริงผมก็ไม่มีตังค์เท่าไหร่อ่ะผมก็รับความช่วยเหลือจากพวกนายทุนซึ่งไม่มากนะเขาก็ช่วยกันบริจาค
ครับ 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 อืม
โดยผ่านทางพวกนักร้องอะไรพวกนี้เขาก็ช่วยช่วยกัน
สำหรับประชา
ไม่ได้มีเงินเป็นก้อน
มีเงินก้อนเยอะไหมฮะ
นะสิบยี่สิบล้านที่ไม่มี อยู่ตามอัตภาพ
อ่าแต่ส่วนสสหรือว่านักแสดงต่างๆที่จะมาร่วมสมัครสมาชิกพรรคเรานี่ก็มาด้วยใจ
นะ มาด้วยใจฮะ
จากนโยบายที่ที่ได้ยินจากท่านไปนี่ฮะ
ฮะผม ครับ
นี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเห็นว่านโยบายของท่านดีเนี่ยถ้าอยากสนับสนุนของพรรคเนี่ยเขาบอกว่าที่ทางกกตหรือว่าสรรพากรเขามีบริจาคเลขที่
ครับ ก็เลขที่ของพรรคก็
คืออะไรฮะ
บริจาคเข้าพรรคได้นะฮะไอการเสียภาษีนะฮะ
อ่า
รับรับบริจาคอยู่ฮะของพลังพรรคพลังสังคมนะฮะ
อ่ามีเลขที่อะไร
เลขที่นี่เดี๋ยวผมแจ้งทีหลัง <laughs> ผมจำไม่ได้
อ๋ออ่ะต้องให้เลย
ครับ
มีเลขที่นะ
ครับ
เลขที่พรรคอ่ะขอเลขที่พรรคหน่อยมีเลขที่พรรคอะไรเลขที่บริจาคท่านเลขาครับเลขเลขที่บริจาคพรรคเลขที่อะไรครับ อ่าเงียบ <laughs> ตอนนี้ไปหมดแล้วไม่เป็นไรโอเค
ครับ
ส่วนเลขที่บริจาคพรรคนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะแจ้งไปมีในมือถือผมมีอยู่เลขที่บริจาคพรรคผมว่าผมเห็นคุ้นๆนะฮะ
ฮะฮะ
เป็นเลข เอาดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะอยากบริจาคเงินช่วยเหลือพรรคนี้นะก็สามารถที่จะ search ไปด้วยว่าบริจาคให้พรรคพลังสังคมเนี่ย
สังคมนะครับ
เป็นเลขที่อะไร
ครับ
เวลาไปเสียภาษี
ครับ
อากรเพราะผู้คนมีหน้าที่เสียภาษีถ้าเสียภาษีแล้วอยากเห็นว่านโยบายของพรรคนี้ดีก็สามารถบริจาคเงินเข้ามาพรรคนี้ได้เพื่อพรรคนี้จะเป็นนำเงิน
ช่วยบริจาคมาครับ ครับ ครับให้ ช่วยให้พรรคเดินได้
เป็นดำเนินการกิจการของพรรค
ครับ
เพื่อจะผลักดันนโยบายให้เกิดเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากวอนพี่น้องประชาชนหน่อยสักสั้นๆหนึ่งนะครับ
ครับก็กราบ กราบเรียนพี่น้องนะครับที่เห็น ว่าวันนี้นโยบายของพรรคเราเนี่ยทั้งเรื่อง การศึกษาก็ดีเครดิตบูโรก็ดีนะเรื่องโฉนดใบเดียวก็ดี
ครับ
หลักๆของเราก็มีสาม สามสี่สี่อันฮะแล้วก็ยังมีอีก มากมายนะฮะ ซึ่งเราจะ มอบนโยบายที่ดีเหล่านี้ให้ท่านถ้าท่านเห็นว่า นโยบายเหล่านี้ดีก็ช่วยเลือกพรรคพลังสังคมด้วยแล้วก็มีเงินบริจาคก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยดูแลเราด้วยนะครับ
ครับสำหรับเลขที่บริจาคพรรคอ่าได้มาแล้วข้อมูลมาแล้วก็คือเลขที่หนึ่งเก้าแปดนะฮะ
หนึ่งเก้าแปดนะครับ
ใช่หนึ่งเก้าแปดสำหรับคนที่อยากเห็นว่านโยบายของพรรคพลังสังคมเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีและสนับสนุน
แล้ว ครับคิดว่าผมทำได้ครับเพราะทำมาแล้วฮะอย่างออกโฉนดเราตรวจสอบแปลภาพถ่ายอากาศเราก็ทำมาแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ไม่มีใครเห็นความสำคัญตรงนี้
อืม อืม
อ่าเราใช้หลักเกณฑ์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องโดยการแปลภาพถ่ายทางอากาศใครอยู่ก่อนใครอยู่ก่อนประกาศป่าหรือป่าอยู่ก่อนคนก็ต้องมาพิสูจน์กันแค่นั้นนะฮะ
อืม ครับครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคพลังสังคมมากครับที่ให้สัมภาษณ์กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ อะไรขายไหม
สวัสดีครับ ท่านเลขาเองเนี่ยก็มีข้อมูลในส่วนของการดำเนินการของพรรคอยู่เหมือนกันที่อยากจะมาให้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดของพรรคสังคม นะฮะที่กำลังเดินกิจการอยู่เพื่อจะที่จะสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังใกล้ถึงนี้นะฮะในส่วนของพฤษภาที่ถึงนี้เพราะว่าหลังจากที่มีการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของรัฐบาลครบวาระแล้วฮะตอนนี้ทุกพรรคการเมืองก็ต่างนะฮะลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทุกเขตอย่างวันนี้เองเนี่ยฮะพรรคพลังสังคมเองก็มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสนะฮะโดยมีนักร้องนักแสดงรวมไปถึงนักมวยด้วยจะผันตัวมาเป็นนักการเมืองครับวันนี้ผมอ่ะเรียนเชิญท่านเลขาธิการพรรคครับอ่ะจะสัมภาษณ์ท่านเลขาธิการพรรคนิดนึงนะฮะในเรื่องของการผลักดันนโยบายพรรคนะที่จะดำเนินการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นโฉนดใบเดียวนะที่กำลังในเมื่อสักครู่หัวหน้าพรรคท่านได้พูดไปนะฮะแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีนโยบายเด็ดๆอะไรที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรากหญ้าหรือพี่น้องประชาชนที่เขาทุกข์ทรมานมายาวนานละเขาอยากได้พรรคการเมืองดีๆอยากได้นายกดีๆมาช่วยพัฒนาและบริหารประเทศทาง เลขาธิการพรรคได้ข่าวว่าเป็นแคนดิเดตนายกด้วยล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านถ้าได้เป็นนายกแล้วจะมีนโยบายอะไรที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
สิ่งแรกนะคะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ สังคมนะคะในด้านสังคมเนี่ยเราด้อยโอกาสเยอะนะคะไม่ว่าตอนนี้สังคมของผู้สูงอายุหรือสังคมของเด็กนะคะโอกาสเด็กเนี่ยมีน้อยมากนะคะที่จะบอกว่ามีการพัฒนานะคะเยาวชน แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยยังทำไม่ได้ พลังสังคมเนี่ยนะคะเป็นพรรคที่นะคะ ก่อตั้งรากหญ้าแล้วก็มาจากฐานของ งานด้านสังคม ตัวพี่เองเนี่ยจับงานด้านสังคมมานะคะตลอดระยะเวลาเนี่ยเราทำงานด้านเด็กและสตรีนะคะผู้ด้อยโอกาส ฉะนั้นเนี่ยนะคะเราถึงบอกว่าเราจะมาเลือกในในด้านของสังคมก็คือการพัฒนานะคะสวัสดิการ ของเอ่อสังคมให้ใช้ได้จริงให้เป็นจริงแต่ละที่เนี่ยมีมีนโยบายนะคะ ทางประชานิยมแต่ว่าประชานิยมนั้นน่ะ มันลงเฉพาะหย่อมหญ้า ลงเฉพาะที่เฉพาะทางนะคะไม่สามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับประชาชนได้ทุกด้านอย่างครอบคลุม พี่ก็มามาเล็งเห็นว่าในสังคมสวัสดิการด้านการ รักษาพยาบาลเนี่ยจำเป็นมากในยุคนี้นะคะโรคภัยอุบัติใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่ว่าในการรักษาพยาบาลเนี่ยยังเข้าไปใช้บริการได้ไม่ทั่วถึงเราจึงเล็งเห็นว่าเราควรที่จะเข้าไปต่อสู้เพื่อพัฒนาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการรักษาพยาบาลอย่างจริงจังอย่างแท้จริงสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกโรคทุกตัวตนนะคะทุกคนในสังคมเนี่ยนะคะก็จะมีข้อแม้ว่า ได้สิทธิ์ของประกันสังคมได้สิทธิ์ของบัตรทองนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะ การที่เราใช้บางทีใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ย
อืม
เข้ารักษาโรงพยาบาลมันมีส่วนเกินใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้กรณีเข้าผ่าตัด มีส่วนเกินค่าผ่าตัดเท่านี้นะ
อืม
แต่ในเมื่อประชาชนฐานรากหญ้าของเราเนี่ย ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันลำบากเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าในสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะคะมีบัตรเสริมบัตรอะไรให้เขาเนี่ยนะได้ใช้สิทธิ์ควรจะให้เขาได้ใช้สิทธิ์อันนั้นอย่างทั่วถึงนี่ค่ะพี่ก็เลยคิดว่าพี่จะเข้าไป
อืม อืม
อาสาเป็นผู้ผลักดันนโยบายด้านนี้
อืม
แล้วก็ เสนอนะคะ ปรับปรุงนะคะอะไรนโยบายอะไรที่มันไม่ทันสมัยทันต่อยุคอุบัติใหม่ของโลกปัจจุบันเราจะเข้าไปผลักดันให้เกิดเป็นจริงได้
อื
ค่ะ
ม
อืมค่ะ
คือนโยบายคือรัฐสวัสดิการ
ใช่ค่ะ
ดูแลในส่วนของสาธารณสุขเป็นหลัก่
ใช
ความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นในสังคมนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนจนไม่มีสิทธิ์เข้าถึงสวัสดิการอย่างเต็มที่เข้าถึง่ก็ได้ถึงได้น้อยเพราะว่าเป็นเป็นเข้าถึงเหมือนกับว่ารัฐบาลก็ทำงบมาแหละ
ใช ใช่ค่ะ ใช
สุดท้ายแล้วประชาชนได้นิดเดียว
่ ได้นิดเดียวไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่อ่าใช่
ก็คือจะไม่ ไม่ได้ใช้เต็ม อ่ะ ก็คืออยากจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อืมนอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มาแก้ไขปัญหาให้ให้ได้ใช้สิทธิ์เต็มที่ แล้วก็อย่างด้าน เรื่องการศึกษาของเยาวชนเนี่ยนะคะเป็นปัญหาหลักของประเทศเลยประเทศจะพัฒนาได้ก็ด้วยที่
ครับผม อืม
เยาวชนได้รับการศึกษาอย่างแท้จริง
อืม
ถึงแม้ว่าจะเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีแต่ก็คิดว่าค่าหน่วยกิตของปริญญาตรีเนี่ย
อืม
มันมากโขนะ
ครับผม
เราต้องจ่ายส่วนเกิน
ครับ
นะคะผู้ปกครองต้องรับผิดชอบในส่วนเกินนั้นทำไมคะจะไม่ให้ประเทศเราเนี่ยมีเยาวชนที่มีด้านพัฒนาความรู้ได้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีจริงๆไม่ต้องมาจ่ายค่าส่วนเกินอะไรรัฐส่งเสริมงบประมาณที่ที่รัฐมีเนี่ยนะคะ
อืม
แทนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในด้านอื่นนะคะเอามาปรับปรุงด้านการศึกษานะคะให้ประชาชนได้ใช้ สิทธิการเรียนการศึกษาจบปริญญาตรี จนครบ นะคะหมดการศึกษาขั้นพื้นฐานไป
อืม อืม
แค่นี้มันก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ย ได้พัฒนาได้มี เยาวชนที่มีความรู้นะคะไม่ต้องมีการคิดเห็นต่างมีความคิดแตกต่างแบ่งแยกสีนะคะแล้วเขาก็จะนำพาชีวิตของเขาเนี่ยก้าวไปในสู่ที่ทางที่เหมาะสมว่าระดับพื้นฐานปริญญาตรีสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยเลือกเดินชีวิตว่าจะไปต่อทางไหนได้ไปทางไหนดีนะคะพี่จึงสนับสนุนว่า ให้สวัสดิการของรัฐด้านการศึกษาให้ จบปริญญาตรีทั่วประเทศ ค่ะ
ครับนโยบายหลักๆนะฮะก็คือสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เรื่องการศึกษารวมไปถึงเมื่อสักครู่หัวหน้าพรรคพูดเรื่องว่าในส่วนของนโยบายในส่วนของเรื่องที่ดินทำกิน
ใช
นะที่เกิดขึ้นนี่มีปัญหายาวนานแก้ไม่ได้ถ้าเกิดแก้สามจุดเนี่ยผมมองว่าประเทศเนี่ยพัฒนาได้แน่นอน
่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างเช่นการศึกษาเองทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เองต้องไปทำงานแบกหามเพื่อจะหาเงินมาส่งลูกเรียน่
อืม ใช ค่ะ
จบม หก แล้วยังไม่พอเองฮะยังต้องหาถ้าเกิดว่าลูกอยากเรียนปริญญาตรีเองเนี่ยต้องไปหาเงินรับจ้างอีก
ใช
ซึ่ง่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลช่วยส่งเสริม
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าสวัสดิการขั้นพื้นฐานของการศึกษาเองเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องไม่ต้องลำบากขนาดนั้น
ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วประเทศไทยก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ดีกว่าไปซื้อเรือดำน้ำฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะนี่ก็คือนโยบายหลักๆของพรรคพลังสังคมนะฮะ
ค่ะ
ที่ได้มาพูดถึงได้มาเปิดตัวในวันนี้การแถลงข่าวได้ข่าวว่าวันที่สองนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่หรือยังไงฮะ
ค่ะ อ๋อหลังจากที่ที่วันที่เราไปสมัครทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อแล้วได้เบอร์แล้วเราก็จะมาบอกประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพรรคพลังสังคมของเราเบอร์อะไรมั่งนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะคิดว่าเราเนี่ยเป็นทางเลือกที่จะสามารถนำพาพัฒนาประเทศได้ไม่ด้อยกว่าพรรคที่
ที่ อืม
เขาบริหารประเทศมาแล้วก็ขอโอกาสพรรคพลังสังคมได้เข้าไป ฟื้นฟูปรับปรุงนะคะแก้ไขสิ่งที่ยังขาดให้พรรคพลังสังคมได้เติมเต็มนะคะโอกาสของประชาชนในประเทศไทยเราให้พัฒนายิ่งขึ้นไปค่ะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน
ค่ะ ค่ะ
เลขาธิการพรรคพลังสังคมมากครับที่ให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็คิดว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเลือกว่าท่านจะเลือกใครมาเป็นสสมาเป็นตัวแทนของท่านไม่ว่าจะเป็นสสเขตและสสแบบปาร์ตี้ลิสต์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ